เล่นแบบมีสีสัน เล่นแบบยิงชนะคู่แข่งแบบขาดขาดเล่นแบบให้สนุกเชลซีแม่งก็เล่นได้เหมือนกันนี่หว่า สวัสดี ครับผม มาเจอเจอกันกับช่องทางของเบนซ์เซ็นเตอร์อีกแล้วเดินทางเข้ามาถึงวันที่แปดแล้วกับแนวทางหน้าช่องที่วางไว้ให้ค่ำคืนที่ผ่านมาแนวทางที่วางไว้ให้อย่างสิงห์บลูเชลซีก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เล่นให้แบบนี้แนวลุกยิงเยอะแบบนี้เล่นแบบมีมิติเจาะแนวรับแข็งๆได้แฮปปี้สุดๆสำหรับแฟนบอลเชลซีเชลซีแม่งก็เล่นได้แต่ไม่อยากเล่นนะครับค่ำคืนที่ผ่านมาก็แฟนๆสิงห์บลูเชลซีก็ต้อง โอ้ยนอนหลับอิ่มเอมเปรมปรีกันสุดๆเลยนะครับบุกนะครับผมคือเปิดบ้านอัดโบโล หกประตูต่อหนึ่งเชลซีหกโบโลหนึ่งเล่นดีๆแบบนี้ก็เล่นได้นะครับครึ่งแรกก็ฟินๆไปแล้วถึง สี่ศูนย์ นะครับครึ่งหลังยิงเพิ่มอีกสองและเสียอีกหนึ่งนะครับนี่คือแนวทางที่เบนซ์วางให้วันนี้เดินทางมาถึงวันที่แปดแล้วนะครับสำหรับแนวทางที่วางไว้ให้หน้าช่องนะครับเด็ดเด็ดกันทั้งนั้นเลยนะครับ แปดวันนี้นะครับผมโอ้โหมันยากเกินนะบอกได้คำเดียว แต่ขนาดนี้ในช่องนะครับผมฟินกันขนาดนี้หน้าช่องหน้าโลกออนไลน์ในครอบครัวจะฟินกันขนาดไหนแสดงความยินดีกับพี่ๆทั้งในหน้าช่อง YouTube และก็ในครอบครัวด้วยในครอบครัวตัวเน้นและก็ตัวขนมหวานมาตามนัดไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะครับใครที่อยู่ในครอบครัวก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ วันนี้เหมือนเช่นเคยนะครับนำมาฝากให้เหมือนเช่นเคยสำหรับแนวทางหนึ่งคู่เน้นๆวันนี้นะครับก่อนที่เราจะมารับชมพรีวิวก่อนเกมทัศนฟุตบอลหน้าช่องของเบนซ์เซ็นเตอร์กับเบนซ์เซ็นเตอร์วันนี้นะครับ ฝากพี่ๆไปด้วยสำหรับพี่ท่านใดที่กำลังมองหากลุ่มครอบครัวฟุตบอลดีๆกำลังมองหากลุ่มนำบอลสดที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้กำลังมองหากลุ่มแนวทางฟุตบอลที่ขึ้นชื่อว่าเป็นโนหนึ่งในระดับประเทศไทยนะตอนนี้นะครับลองเปิดอกเปิดใจนะครับผมมาเข้าอยู่ในครอบครัวของเบนซ์เซ็นเตอร์มาเข้าหมู่บ้านเบนซ์เซ็นเตอร์มาอยู่ในแก๊งเดียวกันรับรองว่าพี่ๆจะได้แนวทางเยอะแน่นอนนะครับแถมยังฟินด้วยนะครับง่ายนิดเดียวเลย ไลน์ at Official นะครับ บี แซด เก้า หนึ่ง หนึ่ง อย่าลืมว่า ไลน์ at Official บี แซด เก้า หนึ่ง หนึ่ง มี at sign นำหน้าด้วยหรือจำไม่ได้ไปดูที่คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการเข้าครอบครัวไว้ให้นะครับและอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับฝากพี่ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับเบนซ์เซ็นเตอร์กับทีมงานด้วยนะครับอย่าลืมนะ แนวทางดีๆนะครับสิบปากว่านะครับไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่าลงมาสัมผัสเองนะครับกับบรรยากาศในครอบครัวของเรานะครับวันนี้หนึ่งคู่ที่น่าสนใจเบนซ์ก็คงหนีไม่พ้นนะครับผม รายการคาราบาวคัพอังกฤษนะครับคิกออฟเวลาตีสามตรงเหมือนเช่นเคยรอบรองชนะเลิศอีกหนึ่งคู่นัดที่สองนะครับ น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะนะครับ อ่า หนึ่งทีมที่เข้าชิงรอแล้วนะครับคือทางสิงห์บลูเชลซี ที่ชนะโบโลไปหกประตูต่อหนึ่งค่ำคืนที่ผ่านมาสกอร์รวม หกสอง นะครับในสองนัดในรอบรองชนะเลิศนะครับวันนี้จะเป็นคิวของลิเวอร์พูลเจอกับฟูแล่ม นะครับนัดแรกที่เจอกันในแอนฟิลด์เป็นทางลิเวอร์พูลที่ชนะฟูแล่มสองประตูต่อหนึ่งอ่านะครับผมนัดนี้กลับมาเตะในบ้านเจ้าสัวซึ่งความได้เปรียบอยู่ที่ลิเวอร์พูลทั้งหมดนะครับ ทีมรองบอลอย่างทางฟูแล่มวันนี้นะครับขาดตัวผู้เล่นหลักๆเลยคือสามคนด้วยกันไปรับใช้ทีมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นอีเล็กอาอเล็กอีโบบี้นะครับแควินบาสซี่และก็โฟเดบัลโลตูเล่สามคนนี้จะไม่มีชื่อในวันนี้อย่างแน่นอน ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางลิเวอร์พูลนะครับพวกเขาก็มีนักเตะที่ไปรับใช้ทีมชาติเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าที่ตอนนี้มีอาการบาดเจ็บที่เอ็นหัวเข่ารวมไปถึงเอนโดด้วยนะครับที่ไปรับใช้ทีมชาติญี่ปุ่นแถมมีตัวผู้เล่นหลักๆเลยที่มีอาการบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นโซบอสสไลนะครับเทนอเล็กซานเดอร์อาโนโลโบซันนะครับยังเชื่อว่า วันนี้ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับเพราะนัดก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลก็ทำให้เห็นแล้วนะครับไม่มีโมฮัมเหม็ดซาร่าไม่มีโซบอสไลไม่มีเอนโดไม่มีเทนอเล็กซานโดอาโนไม่มีทางโรเบอร์สันแต่ลิเวอร์พูลมีเจเกนคอปนะครับ โอ้โหต้องปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ถึงนักเตะลิเวอร์พูลถ้ามองจากสิบเอ็ดตัวจริงแล้วถ้ามองจากรายชื่อนะตอนนี้แล้วนะครับขาดตัวผู้เล่นหลักๆไปเยอะพอสมควรแต่พวกเขาขาดไปไม่ได้เลยหนึ่งคนคือเจเกนคอป นัดที่ผ่านมาก็อัดบอลมัดไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์รัวครึ่งหลังทีเดียวเลยคือสี่ลูกนะครับวันนี้นะครับคู่ชิงในฝันหลายๆคนในฤดูกาลนี้น่าจะเป็นทางเชลซีเจอกับลิเวอร์พูลอย่าลืมว่าเชลซีเข้าไปรอชิงแล้วนะครับด้วยความพร้อมนะครับด้วยความได้เปรียบและด้วยอะไรหลายๆอย่างวันนี้ลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะเข้าทางพวกเขามากๆนอกจากมันจะมีอะไรพลิกโผมากกว่านี้นะครับจะเป็นทางฟูแล่มเข้าชิงก็ก็เปอร์เซ็นต์น้อยซะเหลือเกินวันนี้หลายๆสื่อหลายๆสำนักเลยก็ยังมองว่าลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายที่ คว้าชัยและก็เข้าชิงได้เบนซ์ก็คงจะมองไม่หนีห่างนะครับด้วยด้วยความพร้อมลิเวอร์พูลวันนี้ในการจัด สิบเอ็ด ตัวจริงคาดการของฮูสกอร์นะครับใช้เป็นอาดิสันเหมือนเดิมนะครับอ่าอ่ะไม่ไม่นะครับฮูสกอร์ใช้เป็นเคเลเฮอร์ในการเฝ้าเสาวันนี้นะครับผม back four แบบสุดแกร่งน่าจะเป็นทางฟานไดยืนคู่กับกูนาเต้นะครับส่วนกองกลางน่าจะใช้เป็นชุดเดิมเลยนะครับในการที่ชนะบอลมัดและก็สามประสานแนวหน้านะครับดีอาร์ตกักโปโชต้านะครับผม เชื่อว่าวันนี้นะครับด้วยความกดดันหลายๆอย่างแล้วลิเวอร์พูลไม่มีความกดดันอะไรเลยนะวันนี้นะครับ คือลิเวอร์พูลวันนี้นัดแรกก็ตุนความได้เปรียบมาแล้วคือชนะมาสองประตูต่อหนึ่งนัดนี้ถึงจะออกมาเป็นเกมเยือนแต่ถ้ามองจากภาษีทีมมองจากศักยภาพทีมพวกเขาก็ยังดูดีกว่า นะครับฟูแล่มวันนี้กดดันสุดๆแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้ามองจริงๆฟูแล่มมาถึงนัดนี้มาถึงรอบรองชนะเลิศได้นะตอนนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับสรุปและฟันธงเลยวันนี้ในหนึ่งคู่ตัวเน้นหน้าช่องของเบนซ์นะครับผมคิกออฟเวลาตีสามตรงเลยนะครับผมรอบรองชนะเลิศคาราบาวคัพอังกฤษนัดที่สอง ฟูแล่มจะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลกับกำแพงที่ลิเวอร์พูลเปิดมาต่อ เล็กน้อยก็ว่าได้นะครับไม่ถึงกับเยอะ ฟันธงวันนี้ลิเวอร์พูลใน เก้าสิบ นาทีจะเป็นฝ่ายเฉือนชนะฟูแล่มได้และจะไปเข้าชิงกับเชลซีนะครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ที่ลิเวอร์พูลได้เลย สวยงามมากรับรองว่าสวยงามมากครับผมคอมเมนต์มาให้กันหน่อยนะนะครับคอมเมนต์มาให้กันหน่อยนะครับใครที่มองว่าวันนี้ลิเวอร์พูลจะเข้าชิงไหมนะครับสุดท้ายนี้เหมือนที่เบนพูดไว้นะครับ นักฟุตบอลยังต้องมีโค้ชนักเสี่ยงโชคต้องมีเซียนนะครับใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าในหน้าช่องก็ลองเปิดอกเปิดใจเข้ามาเอาแนวทางนะครับเข้าครอบครัวฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเข้ามาปรึกษากันก่อนเข้ามาพูดคุยกันก่อนเข้ามาดูบรรยากาศในครอบครัวกันก่อนนะครับง่ายนิดเดียว ไลน์ at Official นะครับ บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับอย่าลืมว่ามี at sign นำหน้าหรือไปจิ้มลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยสุดท้ายนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดี ครับผม